สวัสดีท่านผู้ชม มื้อนี้มื้อวันอังคารที่ 12 เนาะ กันยายน 2566 ก็คือ ค.ศ. 2023 พระเจ้ามาฮอดวัดแห่งหนึ่งเนาะ หลายคนก็สิฮู้แหละ อยู่แถว อยู่อยุธยาเนาะ เพิ่นเอิ้นว่าวัดใหญ่ชัยมงคล วัดใหญ่ชัยมงคลนี่สัญลักษณ์เพิ่นเห็นกับเห็นโลดนี่ เพิ่นหมายความว่าเพิ่นอยากเงียงๆ หน่อยหนึ่งหั่นน่ะเนาะ แต่ว่าเพิ่นบ่ล้มจักเทื่อ ถือว่าแม่นอิทธิพล อิทธิเดชของเพิ่นล่ะ เพิ่นสามารถเงียงได้ คล้ายๆ กับอันน่ะ ตึกเงียงอยู่อิตาลีหั่นแหละเนาะ แต่ว่าบ่ล้มจักเทื่อ เงียงมาได้ 100 ปีแล้ว เงียงมาได้ 100 ปีแล้ว แต่ยังบ่ทันล้ม บ่ล้มนะ Watyaichaimongkhon นี่ ขอเชิญพุทธศาสนิกชน ร่วมกิจกรรมของวัดเพื่อส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม ความสามัคคีในชุมชน ข้าเจ้าจะอ่านเป็นลาวเด้อ อ่านเป็นไทยบ่เป็น <laughs> อ่านภาษาไทยเป็นลาว วัดใหญ่ชัยมงคล ทำวัตรเช้าเย็น แสดงพระธรรมเทศนา เจริญจิตภาวนาตลอดทั้งปี วันพระทำบุญตักบาตร สมาทานอุโบสถศีล แสดงพระธรรมเทศนา เจริญจิตภาวนา สมาทานนิสิต สวดมนต์ถึงเที่ยงคืนตลอดทั้งปี เพิ่นแนะนำ เพิ่นแนะนำเด้อ ต่อพุทธศาสนิกชน อันเขียนตัวน้อยๆ พอเจ้าอ่านบ่ออกเนาะ ขอโทษขออภัย นี่เพิ่นห้ามบ่ให้ใส่เสื้อ บ่ให้ใส่เสื้อโชว์ทางหลัง ไปใส่โส่งขาสั้นเนาะ เสื้อมักกะแลงหั่นบ่ให้ใส่ มีภาษาอังกฤษ ภาษารัสเซียเนาะ เพิ่น นี่ เห็นบ่ Watyaichaimongkhon เฮามาเบิ่ง พระนอนก่อนเนาะ เริ่มต้นมาเบิ่งพระนอนเด้ วิหารพระนอน เนาะ วิหารพระนอน ถือว่า วัดนี้ถือว่ามีประติมากรรมเนาะ ที่ว่า ประติมากรรมที่ว่าโบราณที่สุดถือว่าบ่เฮาบ่สามารถที่จะมา เนาะเฮ็ดได้คือเดี๋ยวนี้หั่นน่ะเฮ็ด คันสิว่าเพิ่นเฮ็ดได้ส่ำนี้ถือว่าแต่สมัยแต่กี้เนาะประติมากรรมที่ว่า มีความรุ่งเรืองเรื่องเลื่อมมาแต่ ดึกดำบรรพ์ว่าซั่นต่อไปหั่นน่ะ เพิ่นเฮ็ดได้ส่ำนี้ถือว่าเพิ่นมีความเจริญศรีวิไลมายาวนานมาแต่ดึกดำบรรพ์แล้วเนาะอยุธยาเฮานี่น่ะ เบิ่งแต่ประติมากรรมของเพิ่นนี่ถือว่า ล้ำยุคล้ำสมัย เนาะที่ใช่ว่า เสาเพิ่นยังรักษาไว้ได้เห็นบ่หั่น ล้วนแล้วแต่เอาดินจี้เฮ็ดเบิดได้เอาตัวอิฐหั่นน่ะ ดินจี้เฮ็ดเขาบ่ได้จำเป็นได้เท คอนกรีตเสริมเหล็กเสริมเหล็ก แต่เพิ่นเอาดินจี้เฮ็ดเสาก็สามารถตั้ง ได้มาตรฐานเนาะ นี่นะถือว่าประติมากรรมที่ ล้ำยุคที่สุดในสมัยนั้นเอาไปเนาะเบิ่งดินจี้เพิ่นก็ก้อนบักใหญ่เห็นบ่ อันนี้ตีนพระพุทธ เนาะตีนพระพุทธบาทเนาะ พระพุทธบาทนั่นแหละเขาว่าตีนมันบ่งามเนาะซับทั่วไป คันพระพุทธบาทหั่นถือว่า ทรัพย์ที่ว่าสวยงามเขาสามารถไป เนาะสามารถใส่ อันนี้อย่างเสียงเอาเหรียญหั่นน่ะไปติด เนาะหาว่าเหรียญติดหั่นน่ะ ติดอยู่ พระบาทเพิ่นนั่นน่ะ ถือว่าเฮามีบุญมีศีลที่สุดเฮา เป็นคนมีบุญเนาะ นี่ เนาะพระเพิ่นก็ คุมด้วย ผ้าสบงเนาะสวยงามตลอดได้เปลี่ยนเรื่อยๆได้หั่นน่ะ สวยงามสวยงาม บ่แม่นสวยงามดอกทั้งสวยแปลว่าทั้ง สง่างามบ่แม่นสวยงามสง่างามและมีฤทธิ์มีเดช เนาะ อภิหารที่สุดแหละ ฝนตกซ้ำบัดนี้นะ ถือว่า สง่างามบ่นักท่องเที่ยวเพิ่นก็ต่างประเทศเพิ่นก็มา อันน่ะ เห็นบ่เพิ่นก็มาบอกแนะนำมันใกล้เพิ่นก็มาบอกมาแนะนำต่างๆเฮ็ดแนวใดแนวใดอันน่ะ นี่เห็นบ่ เนี่ย ถ่ายเอา ชุดไทยนี่นะเห็นบ่ เพิ่นใส่ชุดไทยสวยงามเห็นบ่ นี่แหละอันนี้เนี่ยชุดไทยเก่าแก่ที่สุดเลยนี่นะ เห็นบ่ ชุดโบราณไทยยุคโบราณไทยนี่นะ นี่ สิพาไปบนไม้เนาะท่านผู้ชม บนไม้บน ธาตุบัดนี้หลังจากเบิ่งพระนอนแล้วเราก็เบิ่งธาตุ ธาตุเพิ่นจะมีหลายธาตุเนาะ พระพุทธธาตุหั่นล่ะมีธาตุใหญ่องค์ใหญ่อยู่ทางกลาง เนาะ องค์ใหญ่จะตั้งอยู่สง่างามอยู่ทางกลาง แล้วก็มีพระพุทธรูป เนาะสถิตอยู่สี่ด้านแล้วก็มีพระธาตุน้อยหันอยู่สี่ด้านคือกัน หันน่ะอยู่ติดกับเพิ่นหันใดติดกับพระธาตุใหญ่หันใด แล้วจึงคอยมีพระธาตุอันขนาดกลางเนาะอ้อมเพิ่นอีกมีหลายเนาะ1 2 3 4 5 6เบื้องละ6เบื้องละ7เนาะ เบื้องละ6กับ6 4 24จะมีถึง24พระธาตุพุ่นแหละ เนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง เห็นบ่ พื้น ทางย่างทางเดินนี่ก็แม่น เพิ่นเอาหินอ่อนหินภูเขาไฟเพิ่นมาใส่นี่ นี่ประติมากรรมที่ว่าล้ำยุค ในสมัยนั้นเนาะ ในยุคสมัยนั้น ล้ำหน้าในยุคสมัยนั้น โดยใช้อิฐ เป็นการก่อ เนาะ บ่แม่นเท คอนกรีตเสริมเหล็กได้ ใส่อิฐทั้งหมดเลยใส่ดินจี้เนาะภาษาลาว จี้เป็นการ ก่อสร้าง เนาะถือว่าใส่ดินจี้เป็นการก่อสร้าง คันมัน อันน่ะ คันแม่นนายสร้างบ่เก่งนี่ถือว่า เนาะพื้นฐานบ่เก่งนี่มันจะเพพังได้ นั่นน่ะ อันนี้คือเพิ่นรักษาไว้บักยาวนานจักปีแล้วถือว่า อันน่ะ สร้างแต่สมัยนั้นถือว่า เก่งสมควรแล้วจึงค่อยสามารถเฮ็ดได้เนาะโดยเอาอิฐ เอา ดินจี้เป็นตัวก่อสร้าง พื้นฐานแล้วก็ฮอดจนไปก่อไปฮอด สุดว่าซั่นเอาไปหั่นน่ะ นี่ สี่ด้านจะมีพระพุทธรูปอยู่สี่ด้านเนาะ ของจิตองค์พระธาตุใหญ่ไชยมงคลเนาะนี่แล้วก็มี พระธาตุน้อยหยองอยู่เทิงก็สี่ด้านคือกันอีก เห็นบ่แล้วก็อ้อมรอบจะมีพระพุทธ บ่แม่นพระธาตุเนาะ1 2 3 4อีกอยู่อ้อม พระธาตุนี่แล้วก็มีพระพุทธรูปเพิ่น ยองอันอยู่อ้อม จนนับบ่ถ้วนเนาะอาจจะเป็น100 200เนาะ องค์เนาะองค์บ่แม่นองค์รูปเนาะพระพุทธรูป เนาะ จะเป็น100 200องค์พุ่นล่ะรูปพุ่นล่ะว่าซั่นเอาไปประดิษฐ์ไว้อ้อมเป็นกำแพงอ้อมเลยหั้นนะ นะดี อ้อมเบิดทั่วสี่ด้าน เห็นบ่ พระพุทธรูปอ้อมสี่ด้าน อาจจะแม่น100 200พุ่นแหละ เนาะ เขาสามารถขึ้นไปทั้งย่างขึ้นเลยเนาะขึ้นไปทั้งพุ่นเลย ขึ้นไปแล้วไปเสี่ยงซีบ่ ยอดเหรียญยอดหยังอยู่เทิงพุ่นหั่นน่ะ เนาะ เอา โทษทีนะ <laughs> นี้ เห็นบ่ ขึ้นขั้นใดขึ้นไป เนาะ บันไดขึ้นไปเนาะ ขึ้นไปสุดพุ่นมันจะมีเป็น น้ำสร้างนี่แหละ หลุมเนาะ บือธาตุก็ว่าแม่นล่ะ เพิ่นเอาบ่ให้เอากล้องขึ้นไปเฮาก็เลยบ่เขาเจ้าก็เลยบ่ขึ้นไปซะ นะ บ่ให้ถ่ายรูปขึ้นไปถ่ายอยู่เทิงบ่ได้ เขาเจ้าก็เลยบ่ได้ขึ้นไป เอาแต่อยู่ลุ่มนี่แหละ พระเบิ่งแล้วนี่ บ่ได้ขึ้นไปแล้วเท่านี้แหละเบิ่งเท่านี้ก่อนเนาะ นี่ หยุดตีก่อนเนาะโชคดีโชคดีบ่ทุกผู้ทุกคน